สวัสดีค่ะ พวกเราข่าว PK News เรื่องเล่าข่าวพระกุมาร EP 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปีการศึกษา 2567
วันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 กิจกรรมการแข่งคัดลายมือ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ป.4 ถึง 6
นะคะเขียนอย่าลืมเขียนชื่อชาเล่ที่ข้างล่างนะคะ ถ้าส่งคุณครูแล้วก็ออกไปได้เลย
นับพี่อัดวิดีโอดิ
วันพฤหัสที่ 20 มิถุนายน 2567 การแข่งขันต่อคำคล้องจอง ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันเขียนเครื่องตามภาพ ป.4 ถึง ป.6 ค่ะ
เลี้ยงไว้ในคอกเลย
วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 การแข่งขันอ่านร้อยแก้ว ป.1 ถึง ป.2 การแข่งขันการอ่านฟังเสียง ป.3 ถึง ป.6 ค่ะ วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ป.5 ถึง ป.6 ค่ะ
วันพุธที่ 26 มิถุนายน 2567 การแข่งขันเล่านิทาน ป.1 ถึง ป.4 การแข่งขันระบายสีตัวละคร ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันสำนวนระบายสีสำนวนสุภาษิต ป.4 ถึง ป.6 ค่ะ
อนิชา
สวัสดีค่ะ วันนี้มีบทกลอนพิเศษจากครูชานนท์นะคะ สุนทรภู่วันครูกรอักษรศาสตร์ วันครูเจตใส่บาตรศาสนา วันต่อต้านยาเสพติดจิตภาวนา วันภาษาไทยใหญ่ยิ่งจริงดังคำ วันรำลึกนึกถึงกวีเอก วันแห่งเลขมงคลวนเตือนย้ำ 26 มิถุนาพาจดจำ บนทางธรรมล้ำภาษาต้านยาร้าย แบบอย่างดีมีค่ากว่าคำสอน พึงสังวรจิตตื่นรู้คือผู้ให้ อ่านและเขียนให้ถูกต้องภาษาไทย เอาธรรมะข่มใจไทยเจริญ ประพันธ์โดยคุณครูชานนท์ จันทคัต โรงเรียนพระกุมารร้อยเอ็ดค่ะ